เดิมทีที่เห็นแต่ความมืดมิดนั้นก็ค่อยๆปรากฏแสงสว่างขึ้นทีละน้อย และเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ประสาทสัมผัสของนางราวกับถูกขยายใหญ่ขึ้นอย่างไร้จุดสิ้นสุด ความทรงจำมากมายวิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว แสงสว่างเหล่านั้นรวมตัวกันกลายเป็นแม่น้ำ ทะเลสาบทะเลรวมไปถึงสิ่งมีชีวิตในสามโลก ยิ่งขยายยิ่งกว้างขึ้นกว้าง เสียจนคนที่อยู่ในนั้นดูเล็กเป็นพิเศษ เช่นเดียวกับมนุษย์ที่อยู่บนโลก มีเพียงแสงสว่างที่มีสีสันหลากตานั้นที่เหมือนเดิมตั้งแต่ต้นจนจบ อวินเจียวเกิดความรู้สึกเกรงขามขึ้นภายในใจอย่างไร้สาเหตุ คนทั้งคนราวกับตกลงไปอยู่ในเขตแดนที่ลึกล้ำบางอย่าง คำถามที่ไม่เข้าใจมาหลายวันก็กระจ่างขึ้นมาทันที ราวกับถูกเปิดออกด้วยอะไรบางอย่าง อยากจะพินิจให้ลึกเข้าไปแต่เย่ยวนนั้นก็ได้ชักมือกลับเสียแล้ว นาทีถัดมานางก็หลุดพ้นจากเขตแดนอันล้ำลึกนั้น ลืมตาขึ้นมาพลันลูบอกเบาๆ ตรงนั้นยังคงหลงเหลืออารมณ์ที่ตะลึงอย่างเป็นที่สุดอยู่ ข้อสงสัยของเจ้าตอนนี้เข้าใจแล้วหรือยัง เย่ยวนถามด้วยเสียงทุ้มต่ำ อวินเจียว อึ้งไปสักพัก ก่อนจะพยักหน้า เข้าใจแล้ว ขอบคุณท่านอาจารย์ปู่ เขาสาธิตด้วยตัวเองแล้วจะไม่เข้าใจได้อย่างไร เยี่ยยวนพยักหน้าด้วยความพอใจเป็นศิษย์หลานที่มีปัญญาอันชาญฉลาด เจ้ามีพรสวรรค์ที่ไม่เลวต่อไปนี้ เจ้าต้องตั้งใจฝึกฝน อย่าทำให้พรสวรรค์ของเจ้าเสียเปล่า โอเค รับทราบท่านอาจารย์ปู่ อวินเจียวพอยักหน้าแล้ว จึงเอ่ยขอบคุณ นางเป็นคนมีมารยาทต่ออาจารย์เสมอ เห็นเขาไม่รีบกลับเจดีย์นางจึงถือโอกาสถามคำถามเกี่ยวกับด้านอื่น อีกฝ่ายก็ตอบทุกคำถามที่นางถามราวกับไม่มีเรื่องใดที่เขาไม่รู้ อวินเจียวเจออาจารย์กวดวิชาที่มีความชำนาญพิเศษเฉพาะด้านขนาดนี้ ทำให้นางหมดข้อข้องใจและลบความรู้สึกที่ว่าสำนักชิงหยางเท่ากับสำนักหมอผี ขอบคุณอาจารย์ปู่ที่ไขข้อข้องใจ ข้าไม่มีคำถามแล้ว อวินเจียวรู้สึกโล่งใจยิ่งกว่าทำข้อสอบ10ชุดเสร็จเสียอีก นางไม่มีอะไรจะถามต่อก่อนที่จะพูดอย่างอ้อมค้อมแสดงให้เขารู้ว่ากลับไปได้แล้ว เยี่ยยวนพยักหน้าอย่างจริงจัง แต่ร่างนั้นกลับนั่งนิ่งไม่ขยับ อวินจียวนนึกว่าเขาฟังไม่เข้าใจ ก่อนจะเปลี่ยนวิธีการพูด จะเที่ยงแล้วข้าไม่รบกวนท่านอาจารย์ปู่ดีกว่า ตอบกลับด้วยความจริงจัง แต่ยังคงนั่งนิ่ง อาจารย์ปู่ข้าไม่มีคำถามแล้ว ยังคงไม่ขยับไปไหน ท่านอาจารย์ปู่ เดี๋ยวข้าจะต้องเปลี่ยนชุดไปทำอาหารแล้ว ยังคงนั่งนิ่งไม่ขยับไปไหนด้วยท่าทีจริงจัง อวินเจียวเริ่มรู้สึกมีบางอย่างแปลกๆ อาจารย์ปู่ท่านยังมีธุระไม่มี งั้นยังอยู่ ทำไมอวินจียัวนึกย้อนไปถึงบทสนทนาเมื่อกี้ ก่อนจะเอ่ยถาม หรือข้ามีคำถามอะไรผิดไป ไม่มี งั้นข้าเข้าใจอะไรผิด ไม่ใช่ งั้นข้าไม่ตั้งใจเรียน ไม่เป็น งั้น ท่านยังนั่งอยู่ในห้องข้าทำไม เก๊กหล่อหรอไง อวินเจียวปากกระตุกเล็กน้อย คิดไม่ออกว่าทำไมเขายังคงอยู่ที่นี่ จ้องมองไปยังปรมาจารย์นี่ยังคงนั่งนิ่งยังเคร่งขรึม แล้วมองไปยังถ้วยอันว่างเปล่าที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ ในหัวปรากฏความคิดที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ขึ้นมา ก่อนจะเอ่ยปากถาม อาจารย์ปู่ หรือว่าจะอยู่กินข้าวด้วยกันก่อน ได้ เยี่ยยวนแววตาสว่างขึ้นมาทันทีตอบอย่างไม่รีรอ อีกทั้งยังหยิบถ้วยบนโต๊ะส่งไปให้ อวินเจียว ที่แท้ก็รอกินข้าวบอกตั้งแต่แรกก็ได้ อวินเจียวรับถ้วยจากมือเขาด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อน กำลังคิดจะพูดอะไรบางอย่างชายแก่ ก็ผลักประตูวิ่งเข้ามาพร้อมพูดว่า เจ้าหนูกลางวันนี้กินอ่ะ เขายังพูดไม่ทันจบ สายตาก็เหลือบไปเห็นเยี่ยยวนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะ ก่อนจะเข่าอ่อนพรึบทรุดตัวลงไป คำพูดที่ยังพูดไม่จบก็สะดุดขึ้นมาทันที อะ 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 โอ้ ท่านปรมาจารย์ของเขาปรากฏตัวอีกแล้ว ไปอี้คิดว่าตัวเองต้องฝันอยู่เป็นแน่ ชีวิตเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา ท่านอาจารย์ปู่อยู่ที่สูงเกินเอื้อมสำหรับเขา ปกติแล้วจะเป็นเพียงเรื่องเล่าที่อาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อตอนเด็กเท่านั้น ทำให้เขารู้จักท่านเพียงแค่ป้ายบูชาที่เขียนว่าเทพเจ้ากวางจี้แห่งชิงหยางที่ตั้งอยู่ชั้นบนสุดของเจดีย์เท่านั้นเขาไม่เคยคิดว่าในชีวิตนี้จะมีโอกาสนั่งกินข้าวร่วมโต๊ะกับท่านอาจารย์ปู่ มิหนำซ้ำยังกินทั้งสามมื้อไม่มีมื้อไหนขาดอีกต่างหากแต่ก่อนเขาคิดว่าชื่อจริงของอาจารย์ปู่คือชิงหยางหรือไม่ก็กวางจี้จนกระทั่ง3 วันก่อนเขาถึงได้รู้ว่าชื่อจริงของท่านคือเย่ยวน สาเหตุที่เขารู้ก็เป็นเพราะเจ้าหนูบอกว่าผักในห้องครัวจะเน่าแล้วเลยทำผักดองออกมา3 ขวดพวกเขา3 คนคนละขวดเพื่อเป็นการไม่หยิบผิดเลยแนะนำให้แปะชื่อของแต่ละคนไว้ ได้ยินอย่างนั้นท่านอาจารย์ปู่จึงได้ยกมือขึ้นสะบัดทีหนึ่งก่อนที่ยันม่วงแผ่นหนึ่งปรากฏ และแปะเข้าไปที่ขวดที่ใหญ่ที่สุดเห็นเพียงแค่ยันนั้นมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าเยี่ยยวน ป่อวีที่ได้ขวดเล็กที่สุด ลูบคลำท้องที่กินไม่อิ่มมาหลายวันต้องเป็นเพราะท่านอาจารย์ปู่ลงมาจากสวรรค์ครั้งแรกยังตื่นเต้นจึงมาปรากฏตัวบ่อยเป็นแน่ สิ่งที่ทำให้เขาไม่เข้าใจอย่างเป็นที่สุดคือสวรรค์กับโลกมันอยู่ใกล้กันขนาดนี้เลยเหรอทำไมทุกครั้งที่ท่านโผล่มาดันเป็นเวลาที่พวกเขากำลังจะกินข้าวพอดีใครบอกว่าท่านอยู่บนสวรรค์อวินเจียวเอ่ยแทรกฮะ หมายความว่ายังไงไปอี้ตะลึงท่านอาจารย์ปู่ไม่ได้สำเร็จเป็นเซียนไปแล้วเหรอไม่อยู่สวรรค์จะอยู่ที่ไหนท่านไม่รู้เหรออวินเจียวชี้นิ้วไปที่เจดีย์สูงก่อนจะอธิบาย ท่านอยู่ในป้ายบูชาที่ชั้นบนของเจดีย์มาโดยตลอดไม่เช่นนั้นจะลอยออกมาจากตรงนั้นทุกครั้งเหรอ เจ้าหลอกข้าแน่ๆท่านอาจารย์ปู่ไม่ได้อยู่บนสวรรค์ท่านอยู่บนเจดีย์ท่านอยู่ตลอด งั้นนับ10 ปีที่เขาอยู่ในสำนักนี้เขาต้องตาบอดแน่เลยอวินเจียวขี้เกียจสนใจคนที่แสดงสีหน้าเหลือเชื่อไม่รู้ว่าจินตนาการไปไกลถึงไหนอย่างชายแก่ถือกับข้าวหันหลังเดินเข้าห้อง แน่นอนว่าต้องเห็นคนบางคนที่มาทันเวลากินข้าวทุกครั้งราวกับคำนวณเวลามาอยู่ที่โต๊ะแล้ว อีกทั้งยังช่วยจัดวางถ้วยและตะเกียบอย่างเงียบๆสีหน้าที่แสดงออกด้วยความจริงจังนั้นราวกับไม่ได้มากินข้าว แต่กำลังเข้าร่วมสัมมนาทางวิชาการอย่างใดอย่างนั้น วันนี้ไม่มีน้ำแกงกระดูกไก่ อวินเจียวเอ่ยแววตาของคนบางคนมืดลงไปทันที อีกทั้งยังทำให้แสงขาวรอบตัวนั้นมืดลงไปด้วย สีหน้าที่จริงๆ แล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ดันทำให้นางรู้สึกได้ถึงความน้อยใจ แต่ว่ามีแกงเห็ดลองชิมไหม อวินเจียววอดไม่ได้ที่จะเอ่ยเสริม อีกฝ่ายถึงได้จ้องมองไปยังซุปที่เขาเพิ่งวางลง แล้วดมกลิ่นเบาๆแววตาที่มืดลงไปกลับสว่างขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนที่จะพยักหน้า งั้นลองชิมหน่อยแล้วกัน เขาตอบอย่างจริงจัง ราวกับนี่ข้าเห็นแก่หน้าของเจ้านะ ถึงได้ตัดสินใจกินอย่างนั้น อวินเจียว คนที่เป็นปรมาจารย์นี่แม้กระทั่งมาขอข้าวกินยังเย่อหยิ่งขนาดนี้